ถ้าพูดถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงบนโลกของเรา หลายคนคงนึกถึงชื่อ สตีฟจอบส์ บิล เกตส์ หรือจะเป็น อีลอนมัสก์ มาเป็นอันดับต้นๆ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังการประสบความสำเร็จระดับโลกของทั้ง 3 คนนี้ พวกเขามีนิสัยบางอย่างที่เหมือนกัน สำเร็จรูป episode นี้จะขอหยิบยกบทสัมภาษณ์ของวอลเตอร์ ไอแซคสันผู้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของสตีฟ จอบส์ที่ถูกแปลและวางขายไปทั่วโลก ซึ่งตอนนี้ไอแซคสันก็กำลังสนใจที่จะเขียนประวัติของอีลอนมัสก์เป็นเล่มต่อไปด้วยเช่นกัน โดยวอลเตอร์ ไอแซคสันให้สัมภาษณ์กับรายการ Squawk Box ของ CNBC ไว้ว่าสตีฟ จอบส์ บิล เกตส์ และอีลอนมัสก์มีนิสัยที่เหมือนกันคือ ทั้ง 3 คนเป็นเจ้านายที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับงานที่สุด จะไม่ยอมหักยอมงอกับลูกน้อง และไม่มีทางประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น ฟังดูแล้วพวกเขาก็เป็นเจ้านายที่ดุเอาการเลยนะครับ ซึ่งความดุของทั้ง 3 คนนี้แหละ พาพวกเขาไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ วอลเตอร์ ไอแซคสันยังให้สัมภาษณ์ต่อว่า นิสัยบุคลิกภาพที่ดูไม่มีส่วนร่วม และการแสดงอารมณ์ หรือความเห็นอกเห็นใจ เป็นสิ่งที่สตีฟ จอบส์และบิล เกตส์มี เพราะพวกเขาไม่ได้กำลังมองหาความเสน่หาจากคนที่นั่งตรงกันข้ามกับพวกเขา แต่พวกเขากำลังมองหาจรวดไปดาวอังคารต่างหาก ซึ่งอดีตพนักงานของเทสลาก็เคยออกมาพูดเช่นกันว่า อีลอนเป็นหัวหน้าที่จู้จี้จุกจิกมาก เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดในทุกขั้นตอน และไม่เกรงใจใครที่จะแสดงความไม่พอใจเมื่อพนักงานทำงานไม่เต็มที่ หรือไม่สามารถทำตามเวลาที่เขามอบหมายงานไว้ให้ ในบางครั้งอีลอนอาจจะแข็งกระด้างไป มีความหยาบคาย การทำงานด้วยอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจอยู่เสมอ และในบางเวลาก็มีอารมณ์ขันด้วย ในส่วนของเรื่องวีรกรรมของอีลอนมัสก์ก็ตกเป็นเป้าของสื่อในปัจจุบัน มีข่าวออกมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ เช่น ในเรื่องของสภาพการทำงานที่ย่ำแย่ในบริษัทหรือโรงงาน ซึ่งอีลอนก็ไม่แคร์และออกมายอมรับเลยว่า เขาอยากให้พนักงานของเขาทำงานให้หนักขึ้น อีลอนได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg Business Week ในปี 2018 ไว้ว่า ถ้าความคาดหวังของคุณคือ เฮ้ เราอยู่ได้ ไม่ต้องทำงานหนักและไม่เครียดเกินไป นั่นเป็นเรื่องที่ผิด นั่นไม่เป็นความจริง เพื่อให้เราประสบความสำเร็จ เรามีชีวิตอยู่ได้ เราต้องทำงานหนัก ซึ่งเรื่องของอดีตพนักงานเทสลาที่เล่าถึงอีลอน ก็คล้ายกับสิ่งที่อดีตพนักงานของ Apple มาเล่าถึง SteveJobs โดยเขาเล่าว่าหัวหน้าของเขาจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมากับพนักงาน โดยเฉพาะถ้าเขาไม่พอใจกับงานนั้นๆ ในปี 2019 กายคาวาซากิ อดีตผู้บริหารของ Apple ก็ออกมาพูดถึงจ็อบส์เช่นกัน จ็อบส์แทบไม่เสียเวลาไปกับการเข้าสังคมในที่ทำงานเลย ในที่ทำงานเขาต้องการแค่ผลงานที่ดีจากพนักงานของเขา คุณต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวัน ไม่เช่นนั้นจ็อบส์จะกำจัดคุณออกไป ในเรื่องของอีลอนและสตีฟ จอบส์ ไอแซคได้ให้ความเห็นว่า เขาเห็นความเหมือนกันอย่างชัดเจน ในเรื่องความขวานผ่าซากทางสังคม อีลอนมีความคล้ายคลึงกับจ็อบส์ในการมีนิสัยตรงไปตรงมาสุดๆ ความตรงไปตรงมานั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของความอัจฉริยะของพวกเขา เช่นเดียวกับบิลเกตส์ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับ Armchair Expert Podcast ในปี 2020 ว่า การเป็นผู้นำ Microsoft เขาไม่ใช่คนใจดีอย่างแน่นอน บิลเกตส์ยังบอกอีกว่า เขาก็รู้จักสตีฟ จ็อบส์เป็นอย่างดี ซึ่งเขาและจ็อบส์เป็นคนที่มีความกระหายในการที่จะเอาชนะคู่แข่งเหมือนกัน ฉะนั้นแปลว่าความคาดหวังที่สูงกับพนักงานก็จะมีมากเช่นกัน เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวที่เหมือนกันของ CEO ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกทั้ง 3 Elon Musk Bill Gates และ Steve Jobs ลองสำรวจตัวเองกันเล่น ๆ นะครับ ว่าคุณมีนิสัยแบบนี้กันอยู่บ้างไหม และในตอนหน้าสำเร็จรูปจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม ThinkupPlus ไว้นะครับ